มีอันใดอยากจะเว้าเกี่ยวกับสิ่งที่เราเฮ็ดนี่บ่
ก็บ่มีอิหยังดอกเจ้าค่ะก็มีแต่คิดในใจนั่นคิดแต่ว่าอั่นเวลามาวัดนั่นมีความสุขทางกายทางใจเจ้าค่ะ
อืม
ก็มาก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มีความสุขไปเจ้าค่ะก็อยากเฮ็ดคันมาจั่งซี้ก็อยากเฮ็ดมื้อใดบ่ได้มาก็คิดคิดเห็นหม้องเจ้าของมาเฮ็ดมาอั่นเคยเฮ็ดแหมเจ้าค่ะเคยมาปัดมากวาดก็คิดอยากมา
เออ อยากมาเฮ็ดอีก
อยากมาเฮ็ดอีกเจ้าค่ะ
ได้เฮ็ดแล้วก็มีความสุขบ่
มีความสุขเจ้าค่ะ
อืม
เพราะว่าก็เป็นอิสระสำบายลูกหลานก็บ่มีบ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เออบ่ได้เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานก็ใหญ่เบิดแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
ก็เลยโอกาสก็อำนวยแหน่เจ้าค่ะที่ได้มาวัดก็เฮามีโอกาสนะ
บัดนี้ถ้าจะให้ชวนผู้อื่นเด้อ่าลองชวนผู้อื่นเบิ่งดูชวนร่วมกิจกรรมร่วมเข้ากลุ่มก็ดีชวนมาวัดก็ดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะส่วนเพิ่นอยู่ผู้หนึ่งอั่นเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อตอนเข้าพรรษาแต่ก่อนไปนอกเจ้าค่ะแต่ปีกันเพิ่นก็ตั้งใจเพิ่นก็อันนั้นน่ะเด้เพิ่นเตรียมของแล้วเด้มื้อสิมามื้อเข้าพรรษามื้อสิมานั่นเพิ่นเลยบ่สบาย
อ่า โอ้
เพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อเพิ่นบ่สบายเพิ่นเลยบ่ได้มาก็หมู่เดียวกันล่ะเจ้าค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เสียไปแล้ว
อืมว่าตั้งใจว่าสิมาอยู่
เราตั้งใจแล้วแต่งของเหรอแม่เจ้าค่ะ
อืมแต่ก็จากมื้อนั้นก็บ่ได้มาเลยบ่
บ่ได้มาเลย
ตอนนี้ก็
ชุดขาวก็อันเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีชุดขาวก็เอาให้เพิ่นแม่เจ้าค่ะ
อ๋อหาชุดขาวให้เพิ่นพร้อม
เจ้าค่ะ
แปลว่าผู้นั้นบ่ได้มาเลย
เลยเพิ่นเลยบ่ได้มาเลยเพิ่นก็เลยเสียไปแล้วเจ้าค่ะ
อืมเอาส่วนผู้ใหม่ผ่านผ่านทางวิดีโอนี่เบิ่งดูส่วนทั่วไปก็ได้อ่าบอกกับพี่กับน้อง
เจ้าค่ะก็อยากชวนพี่ชวนน้องมาเบิ่งมาอันทางวัดป่าชัยมงคลว่าเพิ่นพัฒนาส่ำใดเจ้าค่ะให้มาเบิ่งมาเห็นกับตานำกันเจ้าค่ะมาเห็นหมู่พระอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างอิหยังก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมนำกันเจ้าค่ะมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดพัฒนาอีหลีบ่อยากชวนมาเบิ่งนำกันชวนพี่ชวนน้องชวนทุกคนทุกคนนั่นล่ะเจ้าค่ะ